สวัสดีครับ วันนี้เอา วัวธนูนะฮะ ของหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองนะครับ เอามา แบ่งปันแบ่งให้ชมกันอีกนะครับ ก็เป็นวัวธนู ที่สร้างจาก ครั่งพุทรา นะครับ มีขนาดตัวเล็กจิ๋วสำหรับพกพาพกติดตัวแล้วก็ ขนาดใหญ่ขึ้น นะฮะ เอาไว้ เฝ้าบ้าน พุทธคุณจะสูงมากนะครับวัวธนูของ หลวงพ่อน้อยนะครับ เป็น อันดับหนึ่งเลยนะฮะ ถ้าลอง ขึ้นชื่อว่าวัวธนูต้องยกให้วัดศรีษะทองเขานะครับ ของหลวงพ่อน้อยนะฮะ ซึ่งแต่ก่อนนะเป็นจักรพรรดิเครื่องรางเลยนะครับ แต่ด้วยความที่ว่า มีเข้า สู่ในวงการน้อย ก็เลย จัดไปอยู่ใน เบญจภาคีเครื่องราง นะครับ อันนี้ผมก็จะเอามา แบ่งปันให้ชมกันนะครับ เพราะว่า ผมเองก็ใช้อยู่นะครับ เพราะว่าพุทธคุณท่าน สูงมากนะฮะ จะมีเทพเทวดา อารักขาประจำตัว ทุก ตัวนะครับ แม้แต่ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ตอนที่ท่านไปปลุกเสกร่วมกับหลวงพ่อน้อย ท่านยังเห็นอิทธิฤทธิ์ของ วัวธนูของหลวงพ่อน้อยเลยนะครับ จึงเอ่ยปากให้หลวงพ่อน้อยสร้างให้ หลวงปู่บุญให้หนึ่งตัว อันนี้ก็จะมาให้ชมนะฮะ เพราะว่าวัวธนูเนี่ยมันเป็นอะไรที่เก่าแก่กว่าวัวราหูอีกยุคแรกแล้วมัน ก็จะต้องดูกันด้วยความเก่านะฮะ ยิ่ง แต่อันเนี้ยของผมอะมันมี ตัวพิเศษที่มีรอยจานของหลวงปู่เนี่ยนะฮะ ตัวเนี้ย มีรอยจานของหลวงปู่ด้วย และเป็นของ ลายมือ ของหลวงพ่อน้อยจานด้วยนะครับ นะฮะ อันนี้ก็จะให้ดู ของ ลายมือหลวงพ่อน้อยก่อน นะฮะ จะเป็นลักษณะกลมแป้นจานเหมือนราหู ทุกอย่างเหมือนราหูหมดนะฮะ อักขระทุกตัว นะครับ อันนี้เป็นรูปถ่ายของแท้นะครับ ต้นฉบับนะฮะ เนี่ยแล้วก็จะให้ดูนี่นะครับ ว่า เป็นจานอักขระ ลายมือเดียวกัน เห็นไหม อย่างนี้ก็เห็นแล้วเนี่ยตัวลือ นะครับเนี่ยนะฮะ ลือนี่ลือ อันนี้ตัวโมนะครับ นะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยนะฮะ นี่ก็ตัวโม เพราะ ใช้ อักขระยันเดียวกันกับราหูผมจึงอ่านได้นะครับผมอ่านได้ทุกตัวเลยฮะถ้าเป็นของราหูนะ แต่ของหลวงพ่อน้อย ใช้อักขระขอมลาวเหมือนกันหมดนะราหูพยัญ วัวธนู เหมือนกันหมดเลยตะกงตะกุด จานเหมือนกันเนี่ยไงชัดเลย นี่ นะครับ จริงผมก็ไม่อยากจับมากกลัวเดี๋ยว มันจะสึกจางไป ให้ดูคร่าวๆนี่ฮะจานเต็มเลยนะฮะ อันนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยได้เอาออกมาเปิดเผยโชว์นะ <laughs> นี่ เห็นไหมครับ นี่นะตัว คนขอวางมือนิ่งๆตัวมะมะนี่นะมันจะเหมือนชอช้างอะ ตัวมะมะหรือสอฤาษีมีขีด เห็นไหมครับแล้วดูนี่ฮะตัวมะมะเนี่ย เห็นไหมฮะ เดียวกันเลย อักขระยันเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ลาลาแล้วก่อนนะ ดูเนี่ยฮะตัวหนังสือกลมแป้น เนี่ยฮะมะมะกากาเนี่ย เหมือนต่อเต่าสระอา นี่ผมชี้มานี่เหมือนกันไหม ลายมือเดียวกันมันดูไม่ยากนะถ้ามีหลักฐานนะทุกอย่างมีหลักฐานนี่มันดูไม่ยากเลย อย่างของผมเนี่ย มันมีหลักฐานเรื่องลายมือหมดนะฮะทั้งรูปถ่ายทั้งผ้ายัน มันก็เลยดูง่ายนะฮะผ้ายันผมก็มีหลายผืนหลายชนิดนะครับของหลวงพ่อน้อยที่ท่านสร้างไว้ นะครับ อันนี้ก็จะมาดูองค์เล็ก อ๋อเมื่อกี้ผมลืมให้ดูนี่นี่ อันนี้ก็จะเป็น ข้างพุทรานะครับ นะฮะเป็นลักษณะปั้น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 แปะ เปิดให้ดู นี่เห็นไหมฮะ ดูความเก่าและดูจานนะฮะจานเก่า นะครับ ดูคร่าวๆก็มีโครงลวดทองแดงเหมือนกันนะฮะนี่ก็จะเห็นโครงลวดทองแดงโผล่มาที่ด้านข้าง เห็นไหมครับ เป็นสนิมนะฮะ โครงลวดทองแดง แต่นี่ อันนี้เอามาโชว์นะครับ ตัวนี้ นี่เอามาโชว์ให้ดู นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะปั้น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 ก็จะเห็นมี ลายมือติดด้วยก็คือการปั้นมือหรือปั้นแปะนะฮะเพราะว่าตรงไหนมันมีลวด โผล่มาหรือไม่ดีเขาก็จะมาหยิบเอามาหน่อยแล้วมาปั้นปั้นแปะอย่างเงี้ยเห็นไหม คือเอามา ตรงไหนมีรูโบไม่สวยไม่งามเขาก็มาปั้นปั้นแล้วแปะเป็นก้อนๆก็จะเห็นเห็นไหมเนี่ยคือการปั้นด้วยมือเนี่ยปั้นแล้วมาแปะยิ่งตรงหางเนี่ยเขาก็มีปั้นมาแปะทับที อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย ก็หยิบเอาไปอีกหน่อยก็มาปั้นปั้นแล้วก็มาแปะ อาจจะเป็นลวดทองแดงก็ได้ตรงนี้มันโผล่มาเขาก็เลยเอามาปั้นแปะเอาทีนี้ก็มาดูตัวเล็ก ตัวเล็กนี่ก็ สำหรับพกพา นะครับ เรียกพุทธคุณนี่ เมตตาสูงเรียกทรัพย์ เรียกว่าสุดยอดเลยนะครับ ค้าขายนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยก็ปั้นแปะเอามาแต่ง พอปั้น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 เสร็จแล้วก็หยิบเอามาหน่อยเอามาแปะแปะแต่งฮะแต่งให้มันสวยไอ้ตรงไหนมันขาดนะ มันไม่เต็มอ่ะเพราะต้องรีบทำแล้วมันร้อนอ่ะข้างงวธนูอ่ะ <laughs> มันร้อนนะไม่ใช่ไม่ร้อนนะ พอมันเย็นแล้วมันจะแข็งตัวเลยแข็งโป๊กเลยแหละเนี่ยก็เอามาทำ นะครับ อันนี้ก็รีบเอามาทำคลิปไปก่อนเพราะว่ามีเพื่อนๆเขา ที่เป็น ค้าขายอาชีพค้าขายด้วยกันเขาก็ ขอ แบ่งไป นะครับ เพราะพุทธคุณสูงมากนะครับไม่ใช่ว่า ไว้ ปกป้องคุ้มครอง ฮะไม่ใช่นะฮะวัวธนูนี่เขาสายขาวนะครับ ไม่ใช่ควายธนูนะอันนั้นไว้ไปทำร้ายใคร นะครับอันเนี้ยไว้ปกป้องนะครับคุ้มครองบ้านนะครับแล้วก็ คนในบ้าน แล้วก็ เรียกทรัพย์ดีมากเลยฮะค้าขายนี่สุดยอดเลยนะผมก็ใช้อยู่และนี่เขาก็ แบ่งไปเรียบร้อยแล้ว รอฟิล์มตัวนี้นะฮะเนี่ยข้างในจะเป็นโครงลวดทองแดง รอฟิล์มเอ็กซเรย์ นะครับก็จะเป็นลวดเนี้ยมองเห็นลวดข้างในเป็นลวดทองแดงนะครับ ก็มาดูตัวเล็ก อันนี้ก็จะเป็นเล็กจิ๋วนะเหมาะพกพาเหมือนกันให้ดูความเก่านะครับ แห้งนะฮะ เหี่ยวแห้ง นะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็ตัวเล็กลวดทองแดงก็จะเล็กตามก็จะเห็นฮะมีลวดทองแดงโผล่มานะครับเล็กมากฮะเล็กมาก นะครับแล้วก็มาดูความเก่ากันนี่นะฮะดูทองก็ได้นะฮะทองนี่ซีดนะ สีของทองอุ้ย นี่เห็นไหมครับ เรามาดูความเก่ากัน เห็นไหมฮะเนี่ยเป็นแผ่นทองนะดูเดี๋ยวมัน เก่าไหมล่ะอย่างเงี้ย สีนี่ซีดนะแล้วดูการหดตัว การหดตัวของ ครั่งนะฮะ ผ่านอุณหภูมิมานาน ร้อนหนาวเย็นแล้วมีการหดตัวเซตตัวทองที่ปิดก็จะต้องเซตตัวตามครั่งไปนะครับก็จะเห็นนะฮะ รอยเหี่ยวย่น ความแห้งนะฮะ นี่นะครับ ความเก่าดูกันที่ธรรมชาตินะฮะมันสร้างขึ้นเองอันนี้ มนุษย์ไปทำไม่ได้นะครับ นะฮะ อันนี้ก็จะมีฟิล์ม นะครับ นี่พอมองเห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลวดนะลวดเล็ก เป็นลวดเส้นเดียวแล้วก็จะถัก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 เป็นโครงเป็นขาเป็น ขาหน้าขาหลังเป็นหางเป็นหัวนะครับ แต่บางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มีนะไม่ใช่จะมีทุกตัวนะไม่แน่นอนหรอก นะครับแต่เราต้องดูความเก่าให้ได้ นะครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะให้ดูตัวนี้ นี่ตัวนี้ นี่นะฮะ อันนี้ก็เล็กมากเลยเล็กจิ๋วแหละ อันนี้ผมก็ ใช้อยู่ เนี่ยให้อยู่ เพราะผม ค้าขายแล้วก็ รับงานมา ซ่อมทำธุระ ส่วนตัว นะครับก็จะมีพกใช้อยู่ นี่ให้ดูความเก่าเห็นไหมครับดูสีของทองนะฮะ โอ้นี่ชัดมากเลยฮะดูเนื้อคงเนื้อข้าง แต่ตัวนี้ผมไม่ได้เอ็กซเรย์หรอกเพราะว่า ใช้เองนะฮะเพราะผมเชื่อมั่นใจว่า ข้างในเนี่ยจะมีโครงลวด เหมือน กับตัวอื่นนะครับ วันนี้ก็เอามา ให้ชมแบ่งปันกันนะครับวัวธนู ของหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทอง ลืมให้ดูนี่ครับนี่ อันนี้ก็จะตัวใหญ่ขึ้นนะ ให้ดูความเก่า พันด้วยด้ายสายสิญจน์นะครับ ได้สายสิญจน์ในพิธีนะฮะดูความเก่าเลยฮะ นี่นะครับ ผมเคยเห็นใน ตำรา หรือในคลิปมั้งนะฮะของใครไม่รู้ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ไปเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ให้ดูความเก่านะฮะ ตัวนี้ดีกว่า นี่นะฮะได้สายสิญจน์ ครับที่พันไว้สายสิญจน์ในพิธีนะฮะ ที่ ทำวัวธนูนะฮะเอามาพันอีกทีหนึ่ง ตัวใหญ่ๆนี่จะมีน้ำหนักนะ นี่นะครับ ตัวนี้กว่าจะได้มานี่ <laughs> วาวอน ผลสุดท้ายก็ได้มานะครับ ก็เอามา เผยแผ่ แบ่งให้ชมกันนี่นะฮะรับรองได้เลยครับ ว่า ของหายากจริงๆนะฮะนี่ของแท้ๆเลยนะครับเนี่ยผมให้ดูความเก่านะฮะ มีแต่ในตำนานนะฮะอันนี้ได้มาเห็นของจริงๆนะครับ นี่ สวยๆ ปึ๊กเลย นะครับ โอเคนะฮะวันนี้ก็เอามาแบ่งปันให้ชม เพียงนี้นะครับ ชอบก็ กดติดตามนะฮะเราก็มีอะไรของเครื่องรางของขลังออกมา เปิดเผยแบ่งให้ชมนะครับ ไม่ชอบไม่ถูกใจก็ดูผ่านไปก็ได้นะฮะเฉยๆ นะครับ ไปดูอย่างอื่นที่เราชอบก็ได้นะฮะของคนนี้มันชอบไม่เหมือนกันนะฮะบางคนก็ไปชอบเล่นพระเล่นเหรียญอะไรบางคนก็ไปชอบเครื่องรางนะครับจริงๆนะผมก็มีเก็บสะสมไว้เยอะ แต่ก็ ว่างอ่ะก็ถึงจะ เอาออกมาทำให้ดู นะครับผม อ่ะวันนี้ ผม สวัสดี ครับ เท่านี้ครับผม